อู้ขายของไม่บอกเจ้าของน่ะเนาะ
อืม
ขายไหนคนเขาซื้อ
ขายของ
ฮะ
เขาซื้อเขาไม่ได้ขาย
ยาย
อะไรนะ
ซื้อ ขายของไม่บอกเจ้าของ
บอกเจ้าของก่อน
อืม
ตรงไปดีเด้อ
โอ้
เดี๋ยวเราจะยืนเข้าแถวนะคะ
เออ
สี่ใบ
เออมานอนทำไมตรงนู้น
แล้วก็
ฮะ
ใส่ดอก
นอนเขาทำไม นอนเขาทำไม โอ้ ไปกระดาษไอ้ต้น เออ
ไปเขาทำ
ไม่บอก
เออ แม่ไปไหนไป
อืมแบกคนเดียวก็ได้
คนเดียวเดี๋ยวคนเดียวมันก็มา
อืม
เคยไปจงทราบไหมหนู จะพาไปนอนขายของอยู่ที่นู่น
ไปสามกลับสอง
เออไปแล้วไป
อ๋อตกลงกันไม่ได้
บอกแล้วบอกแล้ว
สวัสดีจ้ะ
บอกแล้วไม่ฟัง
ตำรวจแต่งออกมาตรวจสอบ
ฮะเอาเมื่อกี้ครับ
ตรวจสอบส่งของผิดกฎหมาย
ใช่ไหม
ตำรวจแต่งด้วย
ตรงตรงเอา
โอ้ ตรวจสอบ ส่งของนะคะ ไม่ได้บอกเจ้าของ
ไปมาแล้วไปคืนแล้ว ไปไปอะไรไม่รู้ไปไฟไป
ไอ้โกนก็